นี่ก็สิพามาซ่อมเครื่องซักผ้าครับผม อาการ ซักได้ แต่ว่าบ่ปั่นแห้งครับ เราสิได้ทำการเปลี่ยนครับ ตัวนี้ที่เราซื้อมาใหม่ครับผม สิรอเปลี่ยนเลยครับ ได้บ่ได้มาเบิ่งกันครับผม เรียบร้อยครับผม ต่อไปเราสิได้ประกอบครับ ลองกันเลยครับผม ลองปั่นแห้งเบิ่งครับ เพิ่นว่ามันบ่ปั่นแห้ง ทำงานแล้วครับผม วืนๆแล้วครับนี่ ปั่นแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่คืออะไหล่มันครับที่มันแตกครับนี่ครับ มันเลยบ่เฮ็ด มันเลยเครื่องซักผ้าเลยบ่ปั่นครับ แตกหมุนเบิดครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม